ลองวิ่งครั้งแรกกับ New Balance SC Trainer V3 สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของเราอยู่นะ วันนี้เรามีรองเท้าวิ่งคู่ใหม่นะ นั่นคือคู่นี้ครับ New Balance SC หรือ Super Comp Trainer V3 เป็นรองเท้าตัวซ้อมรองเท้าวิ่ง Long Run ตัวรองท็อปของ SC Elite V4 เนาะ มาใน generation ที่ 3 แล้วรุ่นนี้เป็นคอลเลคชันของตัว Sunrise Pack นะครับ Sunrise คืออะไรพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมก็จะมีแสงของพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็ตัดสีเหลืองกับสีส้มนะ รองเท้าคู่นี้เนี่ยเราก็เอาไปลองใส่มาได้สักระยะแล้วครับ ทั้งการวิ่งในหมู่บ้าน การวิ่ง long run หรือวิ่ง 10 โล หรือวิ่งมากกว่า 10 โลเนาะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะว่าผมชอบอะไรในคู่นี้บ้างนะ ติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มต้นชมคลิปนี้นะ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่องทางติดตามเรานะครับ ก็มีใน Facebook Fanpage นะวิ่งไงอ้วนนะ แล้วก็ใน YouTube ช่องนี้นะ กดติดตามให้ด้านล่างให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอยู่ใน TikTok ด้วยเช่นกันใช้ชื่อ Account เดียวกันทั้ง 3 ช่องทางเลย วิ่งไงอ้วน ฝากทุกคนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่คือ SC Trainer V3 หลายคนลองใส่แล้วมีหลายสีมากเนาะสีแรกสี 2รวมไปถึงสีล่าสุดในตัว Sunrise Pack คู่นี้เนาะสีเป็นไง สวยมากไหมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องดีไซน์ของเท้าคู่นี้กันครับ อย่างแรกเลยผมว่าหลายๆคนน่าจะติดใจกับสีใน Collection Sunrise มากๆเนาะเพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะละมุนมาก ให้ทุกคนดูก่อน ดีไซน์เป็นไงการให้สี รองเท้าคู่นี้ไม่ออกเชิงสีขาวนะครับ ออกเป็นสีครีมครีมหน่อยเนาะ เนี่ยในตัวชั้น upper นะ ซึ่งมันจะเปลอะมันจะเลอะแล้วผมมีเช็ดไว้บางส่วนนะเพื่อจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ มีการให้สีสีครีม ตัดกับสีส้ม ที่บ่งบอกถึงคอลเลคชันของ Sunrise เนาะ แล้วก็มีโลโก้ N ดำนะตัดกับทุกโทนสีเลยหลักๆเนาะตัวพื้นก็จะเป็นสีขาวมีการให้สีเหลือง นะ gradient มันเป็นสีส้มเนาะแล้วก็มีการเขียนตรงนี้ครับ SC Trainer New Balance เนาะ ชั้นโฟมเป็น FuelCell ชัดเจนนะครับ มาดูข้างเท้าด้านในบ้าง ข้างเท้าด้านในก็จะมีตัวโลโก้ N อยู่ตรงนี้ สวยไหม สวยนะ ดีไซน์สวย ตรงลิ้นรองเท้าก็จะเขียนเป็น ตัว นี่เนาะ เขียนว่าอะไร เขียนว่า Fuel Cell Trainer นะ ข้างนี้ก็จะเขียนว่าอะไร Fuel for the Long Run ชื่อก็ชัดเจนนะครับว่ารองเท้าคู่นี้ทำออกมาเพื่อการวิ่ง long run เป็นหลักเนาะชั้น upper ต่างๆดูพื้นบ้าง ตรงนี้ก็จะออกเป็นลายๆหน่อยนะไม่ได้เป็นสีแบบพื้นเนาะ เราก็จะมีในส่วนของตัวส้นเท้าด้านหลังเนี่ยสองอัน แล้วก็จะมีคาร์บอน องค์ประกอบโดยรวมของการดีไซน์ของสี Sunrise เป็นไงบ้างทุกคนสวยไหม สวยอยู่ดูแบบชิคๆดีนะ บางคนอาจจะบอกว่ามันอาจจะไม่เหมือนรองเท้าวิ่งนะอาจจะเป็นรองเท้าแบบแนวไลฟ์สไตล์มากกว่านะสำหรับคู่นี้เนาะ ดีไซน์ดีผมชอบดีไซน์สวยดี ต่อมาเรามาดู upper และวัสดุของเท้าคู่นี้กันครับ upper รองเท้าคู่นี้ Phantom Fit ตัวเดียวกับที่อยู่ใน SC Elite ตัวเดียวกับที่อยู่ในRebel นะครับใช้ upper ชิ้นเดียวกัน แต่ว่าข้อแตกต่างของคู่นี้กับ SC Elite คือค่อนข้างที่จะ ระบายอากาศได้ไม่รู้ดิผมไม่รู้อะ แต่มันมีความโปร่งกว่า แต่เข้าใจแหละ SC Elite มันเป็นรองเท้าตัวท็อปเนาะมันก็อาจจะมีความโปร่ง มากกว่ามีรูระบายอากาศที่มากกว่าอยู่แล้ว แต่ผมมองว่าโดยรวมเนี่ย upper คล้ายกัน น่าจะคล้ายกันนะครับ upper ตัวนี้ดียังไง แต่เมื่อตัวนี้มีผิวสัมผัสที่ค่อนข้าง ช่วงแรกเนาะช่วงแรกจะค่อนข้างกระด้างนิดนึงนะครับ แต่ใส่วิ่งไปสักพักเริ่มมีเหงื่อเริ่มแบบเปื้อนนู่นนี่นั่นแล้วเปียกน้ำแล้วแห้งเนี่ยค่อนข้างที่จะ กระชับกับรูปเท้าได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับ อาจจะดูกระด้างหน่อยในช่วงแรก ซึ่งตอนนี้ผมว่ามันเริ่มนิ่มแล้วล่ะ ในส่วนของ upper เนี่ย ถ้าเทียบสัมผัสโดยตรงนะกับ SC Elite เนี่ยผมว่า SC Elite จะค่อนข้างที่จะกระด้างกว่า ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไม่มีการให้ตัวมากกว่า ตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้ตัวมากกว่าในตัว Elite เนาะ ซึ่ง Elite จะคล้ายๆกับตัว Rebel จะคล้ายๆกับ Upper จะค่อนข้างคล้ายๆกัน อันนี้คือผิวสัมผัสเนาะเนี่ย ให้ทุกคนได้ยินถึงความกระด้างของตัว upper เนาะ ต่อมามาดูในส่วนของตัวลิ้นรองเท้าบ้างนะครับลิ้นรองเท้าเป็นลิ้นรองเท้าที่มีชั้นบุ ถ้าเป็นตัว Elite เนี่ยก็จะเป็นลิ้นรองเท้าที่เป็นเขาเรียกบางมากเนาะเป็นบางมากตัวนี้จะมีชั้นบุหน่อยครับก็เน้นในเรื่องของการ support บริเวณของหลังเท้าพอสมควร นะมีชั้นบุมาให้นิดนึง ที่พอนุ่มบ้างอะไรเงี้ยครับเนี่ยซึ่งวัสดุมันก็เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ส่วนตัวเชือกเนี่ยก็เป็นเชือกลักษณะแบบแบนนะครับ เหมือนกันในตัว Elite ตัว 1080 จะไม่เหมือนกันในตัว SC Elite จะเป็นเหมือนกันทาง Rebel ซะมากกว่านะในส่วนของตัวเชือกนะครับ บริเวณ heel เนี่ยก็มีชั้นบุมาให้จัดเต็มมากนะครับ แต่ไม่ได้หนามากเหมือนรองเท้าDaily Trainer หรือรองเท้า Max Cushioning จะไม่หนาขนาดนั้นนะครับ ก็ได้มีชั้นบุมาให้พอประมาณ ตรงบริเวณล็อกข้อเท้านี่ก็บุมาให้ดีมากเลย คือรองเท้าเป็นรองเท้าใส่ซ้อมโดยชัดเจน แล้วก็เป็นรองเท้าสำหรับใส่วิ่ง long run เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะมีการ support พอประมาณสำหรับการวิ่ง long run เนาะคือไม่ได้ซิ่งมากจนไม่มีชั้นบุ support เลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีของรองเท้าแนว Super Trainer ซะมากกว่า insole ถอดได้นะครับ นี่ก็จะเขียนมาเลยครับว่าเป็น FuelCell Super Comp นะครับ เราจะเป็นรุ่นนี้นะ insole เหมือนกับใน SC Elite เหมือนกับใน Rebel คล้ายๆกัน จะไม่เหมือนกับแก๊ง Face Foam นะ จะไม่เหมือนเลย มีการเจาะรูในตัว insole ด้านหน้านะครับ ในการระบายอากาศด้วย insole เหยียบแล้วค่อนข้างกระด้างกระด้างเลย เพราะนั้นเนี่ยหาถุงเท้าดีๆนะครับในการเหยียบทั้งในตัวนี้ในตัว Rebel แล้วก็ในตัว SC Elite นะครับ insole ค่อนข้างกระด้างนิดนึง ต่อมามาดูชั้น midsole และ outsole ของเท้าคู่นี้กันบ้างครับ Midsole นะ ตัวนี้เป็น FuelCell โฟมตัวท็อป ต้องบอกกับทุกคนอย่างนี้ก่อน หลาย ๆ คนดูคลิปผมรองเท้า New Balance ที่เรามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก็จะมีโฟมอยู่ด้วยกัน 2 ประเภทเนาะประเภทแรกคือ Face Foam รองเท้าแนว Daily Trainer รองเท้าแนว Max Cushioning ต่าง ๆ นะอยู่ใน 1080 อยู่ใน 880 อยู่ในมอต่าง ๆ เนี่ยก็จะเป็นแนว Daily Trainer แนว Max Cushioning หนาๆนุ่มๆซะส่วนใหญ่เนาะ ตัวนั้นก็จะมีความนุ่มมีความหนา แต่ก็จะมีเรื่องของน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นโฟมอยู่ใน FuelCell อยู่ในรองเท้าสายซิ่งของค่าย New Balance เนาะก็จะประกอบด้วย SC Elite SC Trainer SC Pacer Rebel รองเท้ากลุ่มนี้ก็จะใช้โฟม FuelCell เป็น base อยู่แล้วเนาะให้ความนุ่ม ให้ความเบา และให้การคืนแรงที่ดีกว่าในตัว Face Foam ก็คือรองเท้าแนวซิ่งต่างๆของ New Balance เนาะเห็นแว็บแรกคือบอกเลยว่า เฮ้ย มันเหมือน SC Elite คล้ายๆ มันคือรองเท้าซ้อมของ SC Elite เนาะ SC Trainer เนี่ย แต่พอลองมาบีบจริง ๆ แล้วครับ โอเค ในช่วงแรกรู้สึกว่ามันแข็งๆ มันแน่น ๆ เหมือนตอนที่เราหยิบ SC Elite มาช่วงแรกครับ เรารู้สึกว่าโหทำไมมันดูแบบ เออ มันนุ่มนะ แต่แบบ ก่อนหน้านี้มันนุ่มกว่าไง คือแบบเฮ้ยมันนุ่มนะ แต่พอลองมาเหยียบจริงๆแล้วครับ นุ่มนุ่มบอกเลยนะ ตัว midsole นุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มเลย เผลอๆนะ ผมว่านะ ความรู้สึกอะการความนุ่มเนี่ย ถ้าเทียบตัวเนี้ย นุ่มกว่า SC Elite อีก SC Elite ออกแนวจะเด้งๆหน่อย นุ่มแหละ แต่เด้งๆหน่อย แต่ตัวนี้จะอาจจะเด้งใกล้ๆเคียงกับ SC Elite แต่อาจจะไม่ได้เท่ากับ SC Elite เนาะซึ่งเรื่องของการ response เรื่องของ energy return เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่า แต่เป็นโฟม base เดียวกัน แต่ผมเข้าใจว่า SC Elite กับ SC Trainer เนี่ย base ของตัวโฟมหรือตัว PEBA ที่ผสมอยู่ในโฟม ที่อยู่ในตัว FuelCell เนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการคืนแรงอาจจะต่างกัน อันนี้ผมลองด้วยตัวเองแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่า SC Elite เนี่ยโอเคคืนแรงดี แบบเหยียบปุ๊บ วิ่งปุ๊บ response กลับมาชัดเจน แต่ตัวเนี้ยอาจจะน้อยกว่า SC Elite แบบรู้สึกได้นะครับ ต่อมาเนี่ยมีแผ่นคาร์บอนเนาะมี Energy Arc ซึ่งลักษณะใกล้เคียงนี่ขอให้ทุกคนดูก่อนเลย ลักษณะใกล้เคียงกันใน SC Elite เลย ถอดแบบจาก SC Elite มาเป๊ะเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวบริเวณ outsole เนาะนี่ outsole เป็นยางนะครับ ซึ่งทนมากใน SC Elite เนี่ยผมวิ่งมาแบบโหหลายร้อยกิโลเมตรแล้วอ่ะค่อนข้างที่จะทนมาก ซึ่งพอมาดูในตัวนี้ครับ ผมบอกเลยเกิน 500 กิโลเมตรเนี่ย ผมว่าคู่นี้รับรองรับได้แน่นอนเนาะอ่ะโดยรวมเป็นไง เฮ้ยดูเริ่มสวยอยู่ ผมว่าสีสวยเนี่ยแหละ มันเลยทำให้ทุกอย่างมันดูแบบเฮ้ยโอเคมากเลย ตัว stack height ของเท้าคู่นี้นะครับ ตัวส้นเนี่ยสูง 41 ด้านหน้าสูง 35 ตัวนี้drop 6 น้ำหนักตัวรองเท้าคู่นี้ในไซส์ 12 นะข้างขวาอยู่ที่ 298.7นะผมชั่งให้ทุกคนดูอีกทีหนึง 298.8 ประมาณนี้ เกือบเกือบ 300 ในไซส์ 12 US นะครับ ข้างซ้ายอยู่นี่นะครับ นี่ข้างซ้าย เดี๋ยวชั่งเหมือนกันให้ทุกคนได้ชม ข้างซ้ายหนัก 300 ครับ 299.6 ขออีกทีหนึ่งอ่ะ ชั่ง 299.4 ตีซะไซส์ 12 US หนัก 300 เป็นไงครับรองเท้า Super Trainer จากค่าย New Balance มีแผ่นคาร์บอนด้วยมีโฟมตัวท็อป 300 ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย New Balance SC Elite อยู่ประมาณ 280 กว่า ก็เบากว่าคู่นี้หน่อยหนึ่ง ส่วนที่เบาก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัว upper เนาะแล้วก็เรื่องของส่วนผสมของตัว midsole นะที่อาจจะเบาบางกว่านะมันเลยทำให้น้ำหนักตัวของ SC Elite เนี่ยเบากว่าคู่นี้นิดนึงประมาณแบบ 20 กรัมอะไรเงี้ยครับ 300 กรัมในไซส์ 12 US ผมไปลองวิ่งมากับรองเท้าคู่นี้ New Balance SC Elite V3 ผมมีความรู้สึกไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง บอก อย่างตรงไปตรงมากับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะ เราใส่รองเท้า New Balance มาที่เป็นสายวิ่งถนนเนาะยกเว้น SC Pacer ที่เราอาจจะไม่ได้ลองเพราะมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวเรามากนะครับ ในหลาย ๆ รุ่น จนมาลองรองเท้าคู่นี้ คือปกติแล้วต้องเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมใส่ 1080 ในการวิ่ง Daily Trainer รวมทั้งการ Long Run Long Slow Distance ต่าง ๆ โดยที่ผมอาจจะไม่ได้ โฟกัสในเรื่องของ speed มากนะ คือวิ่งแบบ pace 7ครึ่ง pace 8อะไรเงี้ยครับ ผมจะหยิบ1080 V14 หรือกรณีเป็น V13 ก็ตามเนาะในการใส่เพื่อเป็นคู่ซ้อมให้กับSC Elite โดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น วันไหนอยากทำ Speed Work ผมใส่ Breville V4 นะตัวล่าสุดสีน้ำเงินที่หลายคนเห็นในแฟนเพจผมอะก็คือเน้น Speed Work หน่อยขอซิ่งหน่อยอะไรเงี้ยครับวิ่งอาจจะวิ่ง pace เร็วกว่าในการวิ่ง long slow distance กับ 1080 หลายๆคนก็บอกว่า เฮ้ย 1080 มันหนักมาก ซึ่งก็จริงครับ 1081 มันหนัก แต่ว่าเราใส่ซ้อมไง เราอาจจะไม่ได้เน้น speed กับรองเท้าคู่นี้มาก มันเลยเกิดคำถามหลายคำถามครับว่าแล้วเราใส่อะไรซ้อม long run ในการที่เราอาจจะ ทำความเร็วหน่อย ผมก็บอกว่าผมหยิบ SC Elite นะครับ ใส่ทั้งซ้อม long run ในการที่ เน้น speed หน่อย แล้วก็ใส่ในวันแข่งด้วย เราก็เลยใส่ SC Elite คู่เดียว New Balance ก็เลยส่งคู่นี้มาให้ลองครับ SC Trainer V3 ซึ่งไม่ได้อยู่ในหัวแล้วตั้งแต่แรกว่าเราจะลองเพราะเรามี Face Foam 1080 ที่มันโห all round อยู่แล้วครับ เราได้คู่นี้มาเราก็เลยลองเลย ถ้า เราซื้อคู่นี้ตั้งแต่ตอนแรกครับ ผมจะเอา 1080 ไปใส่ Daily Trainer เลยครับ แล้วผมจะหยิบรองเท้าคู่นี้ในการวิ่ง เกิน 10 โล แล้ว speed อาจจะ speed เร็วหน่อย เร็วกว่า 1080 1080 มันนุ่มแล้วมันก็ยวบยาบนิดนึงอะไรเงี้ยครับ คู่นี้ค่อนข้างที่จะ ดีกว่า 1080 ในการที่เราจะวิ่ง long slow distance หรือวิ่ง long run ต่างๆ โดยที่เราอาจจะโฟกัสในเรื่องของความเร็วที่มากขึ้น ให้ใกล้เคียงกับวันแข่งเรามากขึ้นครับ รองเท้าคู่นี้อาการแรกคือนุ่ม นุ่มจนผมไม่รู้สึกว่ามันมีแผ่นคาร์บอนอยู่ด้วย โอเค SC Elite เนี่ย โอเค เข้าใจเหยียบแล้วมัน Energy Return มันชัดเจนเนาะมันแบบเห็นจังหวะดีดจังหวะ response กลับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมาส่วนตัวนี้เหรอ ผมรู้สึกว่ามันนุ่มมาก นุ่มจนผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันยังมีแผ่นอยู่ใช่ไหมหรือว่าไอ้แผ่นเนี้ยมันเป็นแผ่นหลอกวะอาจจะอยู่แค่ตรงนี้เนาะคือ ความนุ่มของเขาอะครับมันเลยเกิดความมั่นคงแทนการ response แรงกลับมาที่เราในการวิ่งในทุก transition ในการวิ่งครับ ในความมั่นคงแบบนี้ครับมันเลยทำให้เราอาจจะรู้สึกมั่นใจในการที่เราอาจจะวิ่ง long run ซ้อม จนถึงวันที่เรา race day ในระยะ 21 โล ระยะ full marathon เองก็ตาม ผมว่าเหมาะ เพราะว่าเหตุผลเลยหลักๆเลยคือ มันไม่ได้มี energy return ที่มากจนทำร้ายขาเราครับ โอเค ถ้าคุณเป็นนักวิ่งสายซิ่งเนี่ยคุณอาจจะไปใส่รองเท้า super shoe หรือใส่รองเท้าแนวซิ่งซิ่งเลย โฟมตัวท็อปนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าการที่เราจะต้องหารองเท้าแนว super trainer ที่ทำให้เรารู้สึกว่าการวิ่งของเราใน race นี้ การซ้อมของเราในครั้งนี้เนี่ยเกิดความมั่นคง super trainer จะอยู่ตรงนั้นครับคำว่า super trainer ที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยในตลาดตอนนี้มันมีรองเท้า super trainer อยู่หลายคู่ครับ อ่ะอย่างเช่น 1 Superblast 2 Mizuno Neo Vista 3 คู่นี้ ถ้าดูจากลายของ Super Trainer ทั้งหลายแหละก็คงมีแค่ Superblast คู่เดียวเนาะที่อาจจะไม่ได้มีแผ่นคาร์บอน แต่ความรู้สึกผมอะหลังจากที่คนที่ดูคลิปของ Superblast แล้วครับ คู่เนี้ย feeling ความรู้สึกผมนะ มั่นคงเหมือน Superblast เลยครับ นุ่มกว่า Superblast เยอะ นุ่มแบบนุ่มสัมผัสได้เลยนะ ทั้งตัว 1 และตัว 2 เองก็ตามนะรองเท้าคู่เนี้ยนุ่มกว่า ถ้าชอบนุ่มแนวนุ่มเนาะ Super Trainer คือ 1 ตัวเลือก และหลาย ๆคำถามที่ถามเข้ามาครับว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับการวิ่งระยะไหน เหมาะกับการไปวิ่งมาราธอนเลยหรือเปล่า ความคิดผมนะหลังจากที่เราลองซ้อมวิ่งหลาย ๆ ช่วงหลาย ๆ ย่านความเร็วนะ ผมว่ารองเท้ารุ่นนี้ใส่วิ่งมาราธอนได้ครับ คุณอาจจะไม่ต้องซื้อรองเท้า super shoe มาใส่วิ่งมาราธอนก็ได้ครับ เพราะว่าผมเกรงว่าถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะจบแบบเจ็บหรือจะจบแบบเวลาที่ดีมากในการซ้อมที่เรามั่นใจจริง ๆ ว่าเฮ้ยระยะมาราธอนเนี่ยต้องใส่ super shoe เพื่อจะวิ่งให้จบให้ได้เนาะรองเท้าคู่นี้ผมว่ามั่นใจได้ ไม่ทำร้ายคุณในช่วงกิโลหลังๆที่คุณแบบอาจจะหมดแล้ว หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่าง ผมว่ารองเท้าคู่นี้ยังมีเรื่องของการ support ที่มากพอที่จะช่วยคุณ มาคุยกันเรื่องราคาขายรองเท้าคู่นี้กันบ้างครับ ราคาขายรองเท้าคู่นี้ 7,500 บาท ราคาป้าย คุณสามารถซื้อรองเท้าคู่นี้ได้นะที่ช็อปของทาง New Balance นะ มีหลายสาขามากๆนะครับ หรือสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทาง New Balance ซึ่งเป็นเว็บไซต์ Official นะครับ newbalance.co.th นะ เว็บไซต์ Official ต้องเป็น .co.th นะครับ อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ยังสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของทาง New Balance นะไม่ว่าจะเป็น Run to Paradise เองก็ตามหรือ Super Sport เองก็ตามนะก็จะมีขายรองเท้าคู่นี้ในคอลเลคชันสีนี้อยู่ ราคา 7,500 บาทครับ คุณคิดว่าไง ผมว่ารองเท้าคู่นี้ใส่ไปมาราธอนได้สบายเลย ถ้าคุณไม่อยากใส่ Elite คุณใส่รองเท้าคู่นี้โอเค หรือถ้าคุณมี Elite อยู่แล้ว คุณซื้อรองเท้าคู่นี้มาใส่ซ้อมนะแล้วคุณก็ใส่ Elite ในวันแข่ง ผมว่ามันคู่กันเลย ซึ่งในปัจจุบันเนาะแอปส้มเรามีคูปองส่วนลดมากมายครับ เราอาจจะได้รองเท้าคู่นี้ในราคาที่ต่ำกว่า 6,000 ก็ได้ ซึ่งจากร้าน Run to Paradise เองก็ตามนะที่วางขายในแอปส้มอยู่ ซึ่งจะมีทั้งคูปองโค้ดที่อยู่ของร้านค้าเอง แล้วก็มีคูปองโค้ดที่อยู่กับบนแพลตฟอร์มแอปส้มเองก็ตามนะ คุณสามารถหาซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่า 6,000 บาทกับรองเท้าคู่นี้ครับ ในเรื่องการหาโปรโมชั่นหรือหาราคาส่วนลดของเท้าวิ่งหรืออุปกรณ์วิ่งหลายๆอย่างนะ คุณสามารถกดติดตามได้ที่แฟนเพจของวิ่งไงอ้วนได้นะครับ เราจะมีการแชร์คูปองต่างๆ จะมีการแชร์ราคาที่มีการลดราคาไปแล้วเนี่ยของเท้าในหลาย ๆ รุ่นนะที่ผมอาจจะโพสต์อยู่บนหน้าแฟนเพจนะครับ ทุกคนสามารถกดติดตามแฟนเพจเราได้เนาะ แล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดของการรีวิวรองเท้าคู่นี้ครับ New Balance SC Trainer V3 หากเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้อยู่มีคำถามเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้นะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคำถามของเพื่อนเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆสำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหารองเท้าคู่นี้อยู่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วยวิ่งไงอ้วน ทั้งช่องทางของแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok ใช้ชื่อเขาเดียวกันวิ่งไงอ้วน ฝากทุกคนอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามเราด้วยนะครับ ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชม วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ